สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่มอนด์น้องแม็ค ชาแนลครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะพี่มอนเป่าเค้กเป่าเค้กเลย
โอ้ยเอามาเขียงมาแม่
อ๋อโอเค ปรบมือเร็วปรบมือ
ยังเป่าแม่น้ำลายเลย
โอ้ย แม่นเป่าเค้กหรือแม่นน้ำลายวะติมัว
โอ้ยดีใจนะ
เอาเทียนออกเร็วเอาเทียนออกช่วยกัน
ตาเมา
เอาเทียนออกด้วยกันเร็ว
แน่รถคีบรถคีบ เอ๊ะ โอ้ แดนแดนแดน อันนี้พี่โบวะครับ
อยากลองแค่ที่โทรศัพท์ใครเลย เอาไหม
เลือดแล้วยัง
ชื่ออะไร
บอกเลยบอกเลย
ไม่แม่ตักให้นะ
เด็กใหม่มันจะไปเพื่อ
เดี๋ยวพี่เฟื่องเดี๋ยวไปนะ อย่าพี่โบ
ไปนั่งลูกไปนั่งไปนั่ง
โอ้ my god พี่โบ
เพื่อนนั่งนี่ลูกหลานชาย
พี่โบ นี่ใจทาง
อ่ะยกขึ้นมาเร็วชูขึ้นมา ชอบไหมครับของขวัญวันเกิด โอเค
พี่โบ